สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ วันนี้แอดมินก็จะพาทุกคนไปดูความผูกพันระหว่างกัปตันพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์กับน้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับ ซึ่งพรพรรณ เกิดปราชญ์ก็ได้พูดถึงบีมนะ ว่าแต่ว่าพรพรรณพูดถึงบีมว่าอะไรยังไง เราจะให้ทุกคนไปดูคลิปนี้ครับ น่ารักมาก ไปดูกันเลย
เมาน้องบีมเหรอ แมตช์แรกเลยที่บีมเล่นน่ะบอกบีมโทรไป ถ้าอยากชนะไปบอกตัวเซตให้เซตให้บีมไปโอ้ยบีมถอยอยู่สี่รอบยังไม่จ่ายให้มันเลยโอ้ยบีมถอยอยู่สี่รอบยังไม่จ่ายให้มันเลย ตอนนี้ไม่ถอยกูก็จ่าย <laughs> ไว้หลังญี่ปุ่นบอกไม่เป็นหรอกลีกบ้านเขาอะแต่ทีมชาติต้องตัวเก็บเขาดีไงแล้วค่อยบล็อกเซตบล็อกแล้วก็เก็บมาไง ทีมชาติว่าไม่ได้หรอก skill เขาดี แต่ว่าทีมลีกอะ ต่อให้เป็น middle block ต่างประเทศแต่ไว้หลังก็ได้เซตให้บีมเลยบีมอยู่ไหนบีมตีได้หมดเลย